สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้า มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ อยู่ Nongkhai ตอนนี้ข้าพเจ้ามาฮอด Nongkhai เนาะ Nongkhai ตอนนี้อยู่ที่สี่แยกหนองสองห้อง ก็สิพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมโครงการ ทางเลี่ยงเมือง โครงการทางเลี่ยงเมืองเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลี่ยงเมือง Nongkhai เพิ่นเฮ็ดมาได้ 2-3 ปีแล้วเหลือใกล้สิแล้วแล้วเห็นรูปเห็นรอย แล้วให้เบิ่ง เนาะบรรยากาศรีวิวอัปเดตใหม่ว่ามันเฮ็ด สำเร็จเฮาใส่แล้วเฮาใส่แล้วหั่นน่ะ มื้อนี้เป็นวันที่29 30แล้ว มื้อนี้วันที่30มิถุนายน 2023ก็คือพ.ศ. 2566พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ โครงการ เนาะ โครงการเฮ็ด ทางยกระดับ เนาะข้ามรางรถไฟ แล้วก็ข้าม ทาง มิตรภาพเนาะทางหลวงหมายเลข2 ชมได้เบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆไป เนาะ ตอนนี้กำลังสิเข้าหาโครงการอันนี้นะ ทางหน้านี่แหละเจ้าหน่อยก็เห็นแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ อัปเดตแต่ละเดือนละปี เจ้าก็เริ่มแต่มันเฮ็ดใหม่เพิ่นก็เจ้าก็ได้ รีวิวให้เบิ่งพุ่นแต่ตอนก่อนโควิดพุ่น หลังจากนั้นก็โควิด แล้วก็บัดนี้มาก็แล้วโควิด3 ปี4 ปีแล้ว เนาะให้เบิ่งไปเบิ่งไป คืบหน้าไปใส่แล้ว เนาะ ทางหน้าพุ่นแล้ว อยู่ Nongkhai เด้อ คายประเทศไทย โครงการทางยกระดับข้ามรางรถไฟ ก็ข้ามทางหลวงมิตรภาพหมายเลข 2เลยหั่นนะ ทางหน้านี่ก็เริ่มเป็นโครงการแล้วนี่นะ ทางหน้านี่พอเขาเขียนใส่หั่นสีป้ายสีแดงๆ มาก็เริ่มก่อสร้างโครงการ ทางหน้านี่เป็นทางเลี้ยวกลับเนาะก็เป็นนอนอยู่ในโครงการนั่นแหละ เนาะทางเลี้ยวกลับ เนาะ แต่ คือว่ายังบ่แล้วเนาะถ้าไป ก็ซักซ่าเห็นคือว่าระยะนี้ ซักซ่า เนาะสิเป็นสั่งอันนั้นเทคอนกรีต คานอยู่บ่นะ เสาหันแล้วบ่แล้วยังเหลือแต่คาน เนาะดีข้างหน้านี่แหละ เสากับอัน cross arm หันแล้วแล้ว เหลือแต่ท่อคานท่านป่านนี้นะ นี่ นี่ได้มาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปแล้วเนาะ ข้างหน้าพุ่นละแม่นแหละเป็นตัวโครงการข้างหน้า เป็นคือ ทางยกระดับเนาะขนาดกับเส้นทางตัวนี้แหละ ไปขวาแล้วมันไป บึงกาฬ เนาะ ไปซ้ายแล้วไป ขัวมิตรภาพ ลาวไทย ไปซื่อแล้วไปเข้าไปในเมือง Nongkhai จะสิเลี้ยวซ้าย เข้าไป นี่มันแล้วเป็นส่วนระยะส่วนระยะยังบ่แล้วงายังสิ เติมอีกอยู่นี่นะ นี่ข้ามรางรถไฟรางรถไฟข้างหน้านี่แหละ นี่ละทางรถไฟนี่ นี่ ไปมันไป ส่ง บ่แล้วง่าย หมดปีนี้สิแล้วบ่บ่นี่นะผู้ชมรู้สึกว่า ระยะนี้ซักซ้าเพราะว่าเขาเฮ็ดหลาย เขาเฮ็ดยาวนะจนไปฮอดมีทางหนึ่งอีก ไปเลี้ยวอยู่บึงกาฬพุ่นอีก เนาะมันก็เป็นโครงการต่อเนื่องว่าเส้นทางตัวนี้ก็ได้เฮ็ดใหม่ ตั้งแต่สะพานพุ่นละมาแต่ขัวพุ่นละมา นี่แหละเฮ็ดยาวไปเป็นถนนยาวไป ที่ก็แม่นมีเพียงแต่ปู อัสฟัลต์คอนกรีตเดี๋ยวนี้ปูคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีแล้วเนาะ ถือว่ารับน้ำหนักได้สบายๆแล้วบัดนี้ แต่ก่อนอัสฟัลต์ ซื่อๆอัสฟัลต์คอนกรีตซื่อมันบ่มีเหล็กบ่มีหยังเนาะ เป็นยางมะตอยซะ คนใส่กับก้อนหินซื่อ บัดนี้มามันก็เย่มันก็เพไปเบิดแล้ว ตอน เฮ็ดทางนั้น เฮ็ดแล้วบ่ได้พอปีมันก็เปมันก็เพไปเบิด บัดนี้มามันก็เลยมา ปรับปรุงใหม่เฮ็ดใหม่สร้างโครงการใหม่ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กให้มันได้มาตรฐานบาทเดียว แล้วเทื่อเดียวแล้วไปเลยหั่นนะ นี่ แล้วเบื้องซ้ายแล้วยังเบื้องขวายังบ่แล้ว ทางเขาเจ้าก็ได้มาตรฐาน เบื้องละ3เลน6เลนนะ มีบอน จุดพักรถอีก จุดพักรถนี่ก็สิค่อยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย อันนี้แล้วจุดหนึ่งแล้วก็สิ มันก็สิพยายามให้หลายจุดนั่นแหละ เพื่อให้ได้มาพักให้รถเทรลอกเทรลเลอร์ได้มาพัก คือสิปีหน้าพุ่นละ อีกปีนี้แล้วก็ปีหน้าพุ่นดอกก็สิแล้วคุณผู้ชม เห็นมันบ่ไปใส่ ตะกี้ก็คือว่าเบิดปีนี้สิแล้ว เฮาเบิ่งความคืบหน้าแล้วมันไปช้าเนาะ พุ่นแหละ ปีหน้าพุ่นละอีกปีหนึ่งปีปลายพุ่นละก็สิแล้ว ยังใครกว่าทางอันมอเตอร์เวย์หมายเลข6ทางมอเตอร์เวย์หมายเลข6หันจักปีแล้วบุ มัน7 ปีแล้ววะ 7-8 ปีแล้ววะ โครงการนั้น ทางด่วนวังเวียงเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์วังเวียงหันเฮ็ดรุ่นหลัง แล้วก่อนได้ใช้มาได้2 ปี 2 ปีปลายแล้ว ได้แล่น ทางมอเตอร์เวย์หมายเลข6เฮ็ดก่อน เท่าของเดี๋ยวนี้ยังบ่สำเร็จยังบ่ได้แล่น อยากเสียเงินก็บ่ได้เสีย เนาะเสียแล่นหั่นน่ะ จ้างแล่นไวหั่นน่ะ เพราะเขาได้แล่นทางหมายเลข6หั่น มันสะดวกว่า เนาะสะดวกว่าเนาะ เฮาแล่นสะดวกสบายหั่นน่ะมีความปลอดภัยสูง เนาะบ่ได้ขึ้นค่อยลงค่อยหั่นน่ะ พวกขนสอกขนส่งเขาเจ้า ฟ้าวฟังเขาเจ้าฟ้าวแก่เครื่องแก่ของเขาเจ้าต้องขึ้นทางด่วนเนาะ เพื่อว่าเขาเจ้าจะได้ สะดวกสบายหั่นนะรถเทรลล็อกเทรลเลอร์กัน คอยพอเฝ้าฟังก็แล่นทางลุ่มเอาก็ได้หั่นนะ แล่นทางธรรมดาทางหลวงแห่งชาติ หมายเลข2ทางมิตรภาพหลวงแห่งชาติหมายเลข2เอาก็ได้ ซ้ายมือก็กำลัง เฮ็ดทางให้รถแวะเข้าไปเพราะรถนี่ว่า ได้ต่อก้นกันเลยยาวแท้ยาวว่าแดน เขาสิเตรียมข้ามมานะ เพราะมันบ่ได้ข้ามแบบ24 ชั่วโมงนี่ นะเพราะว่ารถมาแล้วมันต้องได้มาผ่าน ศุลกากรเด้ ต้องให้มาศุลกากรมากวดสินค้าก่อนเด้กวดแล้วแล้วจะค่อยข้ามไปได้เด้ ก็ผู้มาคือกันผู้ออกมาแต่ทางพุ่นก็ ข้ามมาแล้วก็กวดสินค้าก่อนแล้วค่อยได้ไปหั้นนะมัน ก็เลยว่า บ่แล้ว เริ่มเฮ็ดไปแล้วเบื้องขวานี่เบื้องซ้ายก็ถือว่าสำเร็จไปแล้ว ตัวที่เป็นคอนกรีตเดิมมันทุบถิ่มหมดเฮ็ดใหม่ บ่ได้มาตรฐาน ไปพูดแล้วไปฮอด ขัวมิตรภาพ สะพานมิตรภาพลาวไทยเพิ่นว่าหรือว่าขัวเนาะภาษาลาวว่าขัว ภาษาไทยว่ามิตรสะพาน ทางหน้าแล้ว ประตูโค้งแม่น ทางเข้าไป สู่รับด่านละด่านขัวมิตรภาพลาวไทยละ เนาะ นี่รถ ที่ซ้ายมือรถกำลังเตรียมรถขนส่งกำลังเตรียมสิ ส่ง สินค้าวัสดุต่างๆไปข้ามไปฝั่งสปป.ลาวเนาะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว เขาเจ้าสิจอดนี่เนาะจะสิข้ามไปฝั่งนู้นไปเวียงหน่อยหนึง ครับผม
ป๋ามาไหนครับผม
ผมจะข้ามไปบึดเดียวแล้วก็ผมก็กลับมาคืน ผมจะข้ามไป วีซ่าซื่อๆนะ
ไปต่อวีซ่า
แม่นละแม่นละ
ป๋าลงมาจอดพี่นะ
จอดไส
พี่ครับ มันอยู่ข้างๆกันเนี่ยครับข้างๆรถ
มีฝรั่งบ่
เขา ข้างกับรถอัน ข้างกับรถอันนั้นหวะ
แมนแมน
รถกระบะอันเครื่องมันบ่
ครับผมข้างนอกเลยครับ
โอ้มันอยู่ข้างนอกพุ่นหวะ
จนในรถมาจะออกบ่ได้เด้อนี่มันตันไปเด้อ
บ่
เออรถพ่วงเด็กกำลัง มาเต็มอ่ะ เด็กกำลังทั้งหลังกำลังจะเป็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
จะไปต่อวีซ่าอยู่ไสนี่
กับพุ่นแหละอยู่ลาวพุ่นแหละ
ไปสถานทูตพุ่นบ่
บ่อยู่ด่านนี่นะไปปั๊บเอาข้ามมา
ไปวนซื่อ
วนซื่อๆ โอ้